วะฉ๊ะพาเซ่บมาเลยจ้า
ไปชมวิดีโอกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มากินข้าวกับวาซาคือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้วาซาก็ได้อัน อันอบไก่คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อัน ไก่เชียงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ผักจ้ะ นี่ก็ป่นจ้ะน้ำพริกตาแดงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ก็มานี่ก็ผักจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องมาโซยกับวาซาจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันมื้อนี้ก็ได้ป่น
ปลาทูจ้า น้ำพริกตาแดงแล้วก็ทอดไก่เชียงแล้วก็ทอดปลาทูแล้วก็อบไก่นะจ้ะแล้วก็ผักจ้ะมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้า
มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมาโซยกับวาซาเด้อมื้อนี้วาซากินข้าวอันไรเบอร์รี่บ่
อืม
ไรเด้เนาะ อันเว้าเอิ้นบ่ถือจักเทื่อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ น่องไก่อันอบไหมจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาโซยกับวาซา จัดการเลยจ้ะ ป่นปลาทูเด้อพี่น้องมื้อนี้ กาแฟหลีสองคน
สองคนคือเก่า
มาเด้อจ้ะข้าวรัดไรเบอร์รี่เต็มถ้วยเลยบัด แซ่บอยู่อ้วน
ซิม
ผักหลายพี่น้องมัน อืม ขิงสด ขิงอ่อนสดพี่น้อง
แซ่บ
บ่มีทุกมื้อเด้อจ้ะ บางมื้อก็บ่เห็น บางอาทิตย์ มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มันซ่าๆเด้ออ้วน <laughs> มันเป็นหยังบุจ้ะอัน คันได้กินข้าวแล้วมันสิเร็วๆไหม ย่านสมัครก็เลยบอก เอาไหมขิงอ่อน เขาราสเบอร์รี่เต็มจานเลยพี่น้อง ไหลเป็นบ่โอ้ยเนาะ ไหลเบอร์รี่ อันนี้ บ่แม่นสดได้จ้ะลวกแล้ว บรอกโคลีบ่
อืม
หวานครับ มาเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เน่า เน่าครึ่งหนึ่งไหมอ้วน
อืม
มันอันนั้น ซื้อมาไว้หลายมื้อพี่น้องลืม มีบรอกโคลีมีดอกแคยาย มีอัน ตัวผู้จ้ะ
พักลายมันเนี่ย
ตัวผู้ลวกโอ้บ่แม่นหนึ่ง อืม ไก่พอดีอยู่เนาะบัด
ใช่
ขิงอ่อนก็แซ่บค่ะพี่น้อง ของอา แต่หลี
มากแข่งกระดูกจ้ะ
แค่นี้สิหายหมด ขิงอ่อนแซ่บครับพี่น้อง ป่นปลาทูตัวหนึ่ง คนหลายกินบ่หมด พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้ะ เบิ่งข่าวฝนตกทางบ้านเฮาไหมพี่น้อง เขาเจ้าอัน ไปเอาปลาเนาะปลาซิวเนาะโอ้ สะอ่อน ปลาซิวปลาอัน รส
ปลารส
ปลารสเอามาปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หน้าไผหลีปลาอันนั้นหลาย ปลารสจ้ะ เรื่องนี้มีบ่ผู้อ้วน
แม่ แซ่บเลยปลารสนะ
อืม ทิ้งพี่น้องกินลงหลายๆเลย น่องไก่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บเนาะอ้วน
แซ่บ
ขิงอ่อน ซาซื้อมาสี่หัว โดนๆยังสิเห็นไหมจ๊ะ แพรรี่ว่ากินกับอิหยังก่อน
ไอ้กรอบเขาบ่
ไส้กรอกอีสานบ่
แซ่บ แซ่บ
ข้าวสวดจานก็สิหมดอีกแล้วพี่น้อง อันใดลงมือแล้วยัดใส่ยัดใส่เลย อ้วนคือบ่กิน ให้แพรรี่ไปเด็ดเอา ข้าวเดียวมาเสา ต้นเตี้ยๆ เต็มอีกแล้วจ้ะยอด
เพิ่งเก็บเพิ่งเกิด
อืม ขอข้าวเหนียวจักหน่อยเนี่ยอ้วนเอามานี่ ต่อข้าวเหนียวจักหน่อยกันได้อจ้ะ เพราะท่านได้อิ่ม มันต้องมีข้าวเหนียวเข้าไปนำ ขอปั่นเดียว ไก่อบก็แซ่บค่ะพี่น้อง มื้อเช้ามักได้ชั่วโมงหนึ่งเอามาทอดโอ้เอามาอบ ดูดน้ำมันจนเหลือหน่อยๆ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าอย่าลืมฝากช่องวะฉ๊ะพาเซ่บแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อุ๊ย
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า
<laughs> อัสสลามุอะลัยกุมจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบายเบิ่งคลิปจบแล้ว
ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้แน่จ้า
กดกระดิ่งพร้อมเด้อจ้า
ขอบคุณจ้า